สวัสดีครับรายการเกาะติดสภาตามดูผู้แทนกับผม Wichit Dittaprasop ครับผู้สื่อข่าวอาวุโสหนังสือพิมพ์ทันใจนิวอินไซต์ทีวี ทีทีวีทีวีออนไลน์ประธานใหญ่องค์การตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐอตร.กลุ่มพันเอกพิเชษฐ์สุบรรณแสงพันธ์ ที่ปรึกษาอาวุโสฝ่ายกฎหมายสำนักงานกฎหมาย สยามระพีเป็นผู้ดำเนินรายการครับ ทางรายการเราครับเปิดสายด่วนให้คำปรึกษาข้อกฎหมายกระบวนการทางกฎหมายขั้นตอนการร้องทุกข์ร้องเรียนตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญ และในการประสานงานหน่วยงานของรัฐไม่ว่าจะเป็นสถานีตำรวจที่ว่าการอำเภอศาลากลางหรือข้าราชการส่วนกลางครับ ให้คำปรึกษาโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นมือถือดีไลน์ครับ 064-516-6794 วันนี้เราพบกันในวันจันทร์ที่ 25 กันยายน 2566 ครับ รายการเราวันนี้ขอส่งเสริมการท่องเที่ยวไทย เมืองไทยน่าอยู่น่าเที่ยว น่าลงทุนครับวันนี้ท่านนายกเศรษฐาทวีสินครับนายกรัฐมนตรีของไทย ในการต้อนรับ พี่น้องชาวจีนที่มาเที่ยวเมืองไทย ไปติดตามบางช่วงบางตอนที่สนามบินสุวรรณภูมิครับ
จากการที่สอบถามดูในเบื้องต้นได้รับทราบว่า booking เข้ามาเยอะมากนะครับเข้ามาเป็นหลายสิบเท่าเลยนะครับเรื่องของการเข้าไป visit เว็บไซต์ของประเทศไทยเองก็มีความคืบหน้ามาก เราเองเราต้องการที่จะ กระตุ้นให้นักท่องเที่ยวจีนเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยไม่ใช่แค่เมืองหลักอย่างเดียว แค่เชียงใหม่กรุงเทพพัทยาภูเก็ตอย่างเดียว ตอนนี้ก็มีการพูดคุยกับทางท่านผู้ว่าการท่องเที่ยวว่าเราจะมีการสนับสนุนให้ นักท่องเที่ยวจีนไปเที่ยวเมืองรองมากยิ่งขึ้นเพื่อทำให้ระยะเวลาในการอยู่ในประเทศไทยยาวขึ้นมีการจับจ่ายใช้สอยเงินที่มากยิ่งขึ้น นะตอนนี้ก็มีการ ตรวจสอบอย่างดีว่า คิวที่เข้ามาตรวจคนเข้าเมืองนี้ผ่านได้อย่างรวดเร็วนะครับเมื่อกี้เดินมาจากที่ประตูมาถึงที่รับกระเป๋าใบแรกเข้ามาถึงแล้ว จุดนี้ถือว่าเป็นจุดที่สำคัญที่สุดในการที่เราเดินทางเข้าประเทศลงจากเครื่องบินตรวจคนเข้าเมืองรับกระเป๋าเร็วพร้อมที่จะเดินทางไปสู่ทุกที่ที่นักท่องเที่ยวปรารถนา ภาครัฐ ทุกท่านที่อยู่ในที่นี้ได้มีส่วนในการช่วยเหลือให้วันนี้เป็นวันที่ดีวันหนึ่งของประเทศไทยแล้วก็หวังว่าจะมีการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งต่อๆไปจากอีกหลายๆนโยบายของรัฐบาลนี้ครับขอบพระคุณครับ Excellent. Thank you very much. Thank you very much. Thank you.
ขอบคุณครับ
สวยสุดแล้ว
จริง